เกษตรกรปลูกพืชช่วงมิถุนาขึ้นทะเบียนก่อน สิบห้า พฤษภาคมนี้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านมาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ห้องแชร์ข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน จะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ เกษตรกรปลูกพืชช่วงมิถุนาขึ้นทะเบียนก่อน สิบห้า พฤษภาคมนี้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนปลนให้เกษตรกรปลูกพืชที่คาดว่าจะทำการเกษตรในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งความประสงค์ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศ ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเข้มแข็งยุติดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เปิดเผยว่าเกษตรกรปลูกพืชได้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นหัวหน้าครอบครัวจำนวน แปดล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก ราย ข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การดำเนินการคัดกรองรายชื่อหัวหน้าครัวเรือนของกรมส่งเสริมเกษตร ได้ให้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งจัดพิมพ์รายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเฉพาะที่ปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดประกาศในชุมชน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยแยกข้อมูลเป็นเกษตรกร เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปี หกสองทับหกสาม ขณะนี้ให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแล้วเป็นหัวหน้าครัวเรือนจำนวน หกจุดสี่ ล้านราย เพื่อให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคัดกรองความซ้ำซ้อนในการเป็นเกษตรกร อธิบดีส่งเสริมเกษตรยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าขณะนี้กรมส่งเสริมเกษตรอยู่ระหว่างดำเนินการรับปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรสำหรับปลูกพืชไว้ก่อน ปี หกสอง และรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ ซึ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่สอง ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งเปิดให้บริการเกษตรกรไม่เว้นวันหยุด ทั้งนี้พบว่ายังมีเกษตรกรบางส่วนยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบ เพราะต้องรอน้ำฝนและมีความประสงค์จะขอขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรอำนวยความสะดวก ให้แก่เกษตรกรได้เข้ามายื่นแบบแสดงความจำนงการปลูกพืชได้ สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สาม สามารถยื่นแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรที่คาดว่าจะทำการเพาะปลูกไว้ก่อน โดยส่งแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือผ่าน อกม หรือผู้นำชุมชนได้ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น เมื่อเกษตรกรได้ปลูกพืชแล้ว ไม่น้อยกว่า สิบห้า วันหรือก่อน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มาแจ้งยืนยันว่าได้ทำการเพาะปลูกแล้วกับเจ้าหน้าที่ เพื่อบันทึกและตรวจสอบตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จ และจะสรุปรายงานเสนอคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติม เป็นกลุ่มเป้าหมายที่สาม ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบจากระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป สำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขอให้เกษตรกรรอผลคัดกรอง ตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้ ธกสจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ห้องแชร์ข่าวนำมาแชร์ในวันนี้ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยทุกท่าน และหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางช่องจะนำมาแชร์ในโอกาสหน้า หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ